คารัมบิตเป็นมีดชนิดหนึ่งครับขออนุญาตให้โชว์ ให้ดูนะครับ เป็นมีด นะครับเอกลักษณ์ลักษณะเฉพาะของคารัมบิตก็คือเป็นมีดที่มีห่วง ทรงโค้ง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วทุกคนจะเข้าใจผิดว่าคารัมบิตเนี่ยจะ ต้องเป็นมีดโค้งเท่านั้นในความเป็นจริงไม่จำเป็นครับคารัมบิตที่ค่อนข้างเหยียดตรงก็มี ทำไมจึงเป็นมีดคารัมบิตที่ในการต่อสู้หนึ่งมันเป็นมีดที่พกพาได้ง่ายโดยเฉพาะถ้าเป็นมีดพับหนึ่งพกพาได้ง่าย มันสามารถใช้เป็นเขาเรียก loaded fist นะครับหรือใช้เป็น impact weapon ใช้ทุบใช้กระแทก โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้มาเป็นอาวุธหลักในการเปิดมีดเราใช้ นะครับดังนั้น มันใช้ได้มากกว่าความเป็นมีด
คาลัมบิดมีดสั้นเล็กใบโค้งคมสองด้าน ทั้งมีวงแหวนบริเวณปลายด้ามเพื่อใส่นิ้วทำให้ยากต่อการถูกปลดอาวุธถือกำเนิดณเกาะชวาประเทศอินโดนีเซียโดยได้รูปแบบมาจากกรงเล็บเสือและเครื่องมือเกษตรเช่นเคียวเกี่ยวข้าว ต่อมาคาลัมบิดยังแพร่หลายไปยังประเทศในหมู่เกาะภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาทิฟิลิปปินส์มาเลเซียรวมถึงภาคใต้ของประเทศไทยในฐานะอาวุธสุดท้ายที่ติดตัวนักรบนอกจากกริชและหอกซึ่งเป็นอาวุธหลักปัจจุบันศาสตร์การต่อสู้อย่างปัญจศิลักษ์และเอสคริมาคาลีของประเทศฟิลิปปินส์ถือว่าคาลัมบิดเป็นอาวุธหลักชนิดหนึ่งที่แพร่หลายไปยังชาติตะวันตกวันนี้เราจะมาเรียนรู้เทคนิคเคล็ดลับการต่อสู้ด้วยมีดชนิดนี้กับอาจารย์กิตติเชษฐ์มายการผู้เชี่ยวชาญการใช้อาวุธและป้องกันตัวด้วยมือเปล่าลำดับต้นๆของประเทศไทยใน Martial Technique คัมภีร์นักสู้ และนี่คือครูโจ้ด็อกแท็กหรือว่าอาจารย์กิติเชษฐ์มายาการครับคุณผู้ชม
โจครับ โจชื่อเล่นครับ ด็อกแท็กเป็นชื่อทีมในการบินไทยครับ เป็นทีมออฟโรดขับ four wheel แล้วก็เป็นทีมที่สร้างโรงเรียนนะครับ ไปสำรวจสร้างโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารแล้วก็เป็นทีมสำรวจของ สมเด็จพระเทพท่านด้วยครับ คาราบิดเป็นมีดชนิดหนึ่งครับ ขออนุญาตให้โชว์ ให้ดูนะครับ เป็นมีด นะครับ เอกลักษณ์ลักษณะเฉพาะของคาราบิดก็คือเป็นมีดที่มีห่วง ทรงโค้ง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วทุกคนจะเข้าใจผิดว่าคาราบิดเนี่ยจะ ต้องเป็นมีดโค้งเท่านั้นในความเป็นจริงไม่จำเป็นครับคาราบิดที่ค่อนข้างเหยียดตรงก็มีนะครับลักษณะการใช้ก็จะแตกต่างกันไปบ้างนะครับแต่โดยจุดหลักๆสำหรับปัจจุบันนี้ก็คือเป็นมีดที่โค้ง ห่วงสำหรับสอดใส่นิ้ว เป็นมีดเพื่อการต่อสู้ป้องกันตัวครับ
ข้างหน้าไหม เอาเหรอ
มาชมการต่อสู้นะครับของมีดคาลัมบิดนะครับในสไตล์ของครูโจ้ด็อกแท็กนะครับคุณผู้ชม ซึ่งครูโจ้ด็อกแท็กนี่โดยปกติแล้วจะเป็นการสอนเรื่องการป้องกันตัวด้วยต่างหากนะครับ ลักษณะนี้ในการใช้มีดคาลัมบิดนะครับแต่ว่าไม่ใช้นะครับเรามีเหตุผลนะครับลองติดตาม ช่วงที่ครูโจ้อธิบายนะครับ ลักษณะคู่ต่อสู้นี่เข้ามานะครับประชิดตัวการปัดป้อง รวมไปถึงการทำลายคู่ต่อสู้นะครับ เรามาชมอีกมุมหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับช้าๆชัดๆนะครับการต่อสู้ของครูโจ้ด็อกแท็กนะครับ ลักษณะการใช้มือปัดนะครับใช้ท่อนแขนนะคุณผู้ชมครับ วงในการวางแขนนะครับรวมไปถึงการใช้ศอกนะครับสับเข้าไปที่ศีรษะ การตอบกลับนะครับโดยการใช้ศอกนะครับตบเข้าไปนะครับ กระแทกเข้าไปบริเวณด้านหลังหรือบริเวณไตนะครับ รวดเร็วนะครับพอสมควร การรับคู่ต่อสู้นะครับสายตาที่มองนะคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมดูดีๆนะครับเทคนิควิธีการเฉพาะตัวนะครับในการต่อสู้ ที่สำคัญคือยังไม่เห็นการชักมีดคาลัมบิดนะครับ การกระแทกเข้าไปรวมไปถึงการซ้ำนะครับ และสุดท้ายคือเพราะอะไรนะครับไม่ยอมชักมีดคาลัมบิดไปฟังกันครับคุณผู้ชม
อันหนึ่งที่เราได้เจอกันในท้องถนนก็คือการผลักอกนะครับ และเข้าชก นะครับ สิ่งแรกที่เราจะอธิบายก็คือทำไมผมจึงรับก่อนผมพกคาราบิดติดตัวนะครับผมพกอาวุธอันนี้เป็นมีดซ้อมนะครับ แต่ขณะถ้าสมมุติว่าเราโดนจู่โจมทำร้ายแล้วเราหมู่พะวงกับการเข้าถึงอาวุธ โอกาสที่เราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบมีสูงมากนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมจะ จะแนะนำก็คือรับก่อนนะครับใช้อาวุธในตัวเราให้เป็นประโยชน์นะครับลักษณะของมุมแขนในการรับแน่นอนการปัด รับการรับชกนะครับการรับชกใช้แรงมากกว่าการ ปัดออกนะครับดังนั้นมุมที่เราต้องการคือเป็นมุมที่ มากกว่า 90 องศาหลังจากนั้นแล้ว สไตร์นะครับผมชอบการใช้ศอกเป็นอาวุธระยะประชิดที่ดีมากนะครับ ตรงไหนก็ได้ นะครับจะเข้าขมับ ได้ผลเข้าโหนกแก้มได้ผลเข้ากรามนะครับเข้าดั้งจมูกเข้าในตาได้ทั้งสิ้นนะครับหลังจากนั้นแล้วผมจะต้องหนี ออกจากจุดนี้เพราะไม่อย่างนั้นถ้าผมยังอยู่ลักษณะนี้ หลังผมเปิดนะครับ หลังผมเปิดงั้นเมื่อผมรีบใส่นะครับแล้วผมใช้ลักษณะการ ตีศอกกระแทกเพื่อเปลี่ยนแรง นะครับ หลังเขาเปิดนะครับผมอาจจะชกนะครับผมอาจจะชกเข้าที่ไตนะครับซึ่งผิดกติกา ในกีฬาทุกประเภทนะครับหรือตีเข้าไตนะครับมือผมจะ protect หน้าเอาไว้เพราะว่าเขาอาจจะศอกกลับหรือเหวี่ยงแขนกลับมาได้นะครับผมกันนะครับผมใช้ข้อศอก เปิดอีกหนึ่งครั้งเพื่อที่จะ strike นะครับแล้วเข้า take down นะครับก่อน take down ผมสามารถ strike อย่างอื่นได้รวมถึงการ take down ไปแล้วผมสามารถที่จะลงไปได้ นะครับหรือ ถ้าในกรณีที่เจ้าหน้าที่เราสามารถที่จะเข้า จับกลุ่มได้ นะครับเข้าจับกลุ่มได้แต่สำหรับพลเรือนผมแนะนำให้ strike นะครับจู่โจมทำร้ายแล้วหลบหนีนะครับเราไม่ทราบว่าเขาจะมีพวกมาอีกหรือเปล่านะครับดังนั้น stay safe ไว้ก่อน
มาชมภาพเต็มๆกันอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชม ค่อนข้างจะนัวแล้วก็รวดเร็วพอสมควรนะครับเทคนิควิธีการอย่างที่ครูโจ้บอกนะครับว่า ต้องใช้ความเร็วพอสมควรนะครับที่สำคัญคือต้องฝึกซ้อมนะครับ ลักษณะการปัดป้องแล้วก็การใช้ศอกนะครับสับเข้าไปบริเวณศีรษะหรือบริเวณหน้านะครับโดยครูโจ้บอกนะครับว่าบริเวณไหนก็ได้นะครับจะเป็นกราม ขมับหรือบริเวณศีรษะนะครับถ้ารุนแรงพอนี่จะน็อกได้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมลองดูนะครับปัดป้องเข้ามาแล้วรับที่แขนนะครับ จังหวะใช้ศอกนะครับของเรานะครับแรงๆนะครับกระแทกเข้าไปนะครับสวนทางกันนะครับ แขนสามารถที่จะหักได้นะครับคู่ต่อสู้นี่แขนหักได้ครับคุณผู้ชม พร้อมกับคู่ต่อสู้ปัดไปอีกทางหนึ่งนะครับจังหวะนาทีทองสำคัญนะครับ กระแทกเข้าไปบริเวณด้านหลังนะครับ เหนือเอวขึ้นมานะครับบริเวณนั้นเรียกว่าไตนะครับคุณผู้ชม กระแทกแรงๆนี่ไตอักเสบครับ จังหวะการปัดป้องนะครับ เมื่อคู่ต่อสู้คนนี้นะครับแข็งแรงพอสมควรนะครับ มีการที่จะ กลับมานะฮะใช้แขนกลับมา ครูโจ้ก็ล็อกแขนนะครับ ซ้ำเข้าไปที่เดิมครับคุณผู้ชม จากที่หักอยู่นะครับ ก็ไม่เหลือสภาพครับ แล้วก็ซ้ำที่เดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะถูกหรือจะผิดนี่บริเวณที่ครูโจ้บอกนะครับ คือใส่เข้าไปก่อนนะครับ เป็นชุดนะครับ แต่ถ้าคนฝึกซ้อมมาดีๆนะครับ กรามเป็นกรามนะครับ ศีรษะขมับเป็นขมับนะครับ บริเวณนี้ทำให้คู่ต่อสู้นี่น็อกได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ดูจังหวะในการที่จะกระแทกซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้ากระแทกไปบริเวณกะโหลกนะครับ แรงๆนะครับคุณผู้ชม สมองนี่สามารถที่จะไปกระทบกระเทือนกับกะโหลกศีรษะ และเกิดอาการมึนหรือน็อกหรือช็อกไปชั่วครู่นะครับ และเมื่อคู่ต่อสู้ล้มนะครับ สามารถที่จะเข้าไปซ้ำได้ครับ มาดูนะครับ เวลาจริงในการต่อสู้เท่าไหร่ครับคุณผู้ชม
จ้องหน้าไหม เอาเหรอ
รวดเร็วมากครับคุณผู้ชมครับ เวลาจริงนี่ไม่ถึง 5 วินาทีแน่นอนครับคุณผู้ชม
คารัมบิตเป็นมีดที่เกิดมา คือต้องบอกงี้ครับประวัติเดิมของคารัมบิตเนี่ย มันมีความคลุมเครือด้วยความที่มันผ่านการเวลามานานมันมีความคลุมเครือทั้งที่ว่าเป็นมีดที่พกในการใช้ในชีวิตประจำวัน ใช่ไหมครับแต่ในขณะที่บาง part ก็จะบอกว่าเป็นมีดที่ใช้เพื่อการต่อสู้ป้องกันตัวซึ่งไซส์ของมันมีหลากหลายไซส์มากแม้กระทั่งไซส์ที่ ใหญ่กว่านี้ สำหรับผม ผมไม่เคยเห็น คนที่ใช้คารัมบิตในชีวิตประจำวัน แน่นอนมีคนใช้ได้นะครับเอาไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้นะครับ แต่มันเกิดมาเพื่อการต่อสู้ป้องกันตัว ทำไมจึงเป็นมีดคารัมบิตที่ในการต่อสู้หนึ่งมันเป็นมีดที่พกพาได้ง่ายโดยเฉพาะถ้าเป็นมีดพับมันสามารถใช้เป็นเขาเรียก loaded fist นะครับหรือใช้เป็น impact weapon ใช้ทุบใช้กระแทก โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้มาเป็นอาวุธหลักในการเปิดมีดเราใช้ มันใช้ได้มากกว่าความเป็นมีด
ช่วงหน้านะครับมาชมกันครับว่าการใช้มีดคาลัมบิกหรือว่าวิธีการต่อสู้ของคาลัมบิกสไตล์ครูโจ้ด็อกแท็กนะครับจะเป็นอย่างไรติดตามช่วงหน้าครับ